สวัสดีครับ ใครที่เคยประสบอุบัติเหตุ ตกต้นไม้ หรือตกจากที่สูง มีแรงกระแทกที่หลังซ้ำๆ และมีอาการปวดทั้งในขณะนั่งและเดิน ยิ่งยืนนานๆ กลับยิ่งปวดชาร้าวมากขึ้น วันนี้มาทำความรู้จักกับกระดูกสันหลังส่วนล่างเคลื่อนกันนะครับ ลองเช็คก่อนนะครับว่ามีอาการเหมือนข้างต้นไหม ใช้มือคลำดูแนวกระดูกสันหลังส่วนล่าง ว่าพบความต่างของข้อกระดูกสันหลังเป็นเหมือนขั้นบันไดไหม ปกติกระดูกสันหลังของเราจะมีส่วนที่เรียกว่า pars interarticularis ครับ ส่วนนี้จะคอยช่วยพยุงกระดูกสันหลังแต่ละข้อให้มีความมั่นคง เมื่อส่วนนี้แตกหักจะทำให้กระดูกสันหลังเกิดการเคลื่อน หากเลื่อนมาทางด้านหน้าจะเรียกว่า anterolisthesis ส่วนการเลื่อนมาทางด้านหลังจะเป็น retrolisthesis นะครับ ความรุนแรงของโรคแบ่งย่อยเป็น4เกรดตามรูปนะครับ ต่อไปเป็นท่าบริหารสำหรับนำไปฝึกที่บ้านนะครับ ท่าที่ 1 Active SLR ให้นอนหงายชันเข่าฝั่งตรงข้าม ขาข้างที่ออกแรงพยายามเหยียดขาตรงกระดกข้อเท้าขึ้นนะครับ ผ่อนลมหายใจออกแล้วค่อยๆยกขาขึ้น ตอนลงค่อยหายใจเข้านะครับ ทำซ้ำ 10-12 ครั้งต่อรอบ ทำซ้ำ 3-5 รอบนะครับ ท่าที่ 2 กล้ามเนื้อสะโพก supine bridge ให้นอนหงายตั้งเข่าทั้งสองข้าง จากนั้นชูแขนขึ้น พยายามออกแรงเกร็งที่สะโพกยกขึ้นนะครับ พยายามขมิบที่ก้น ค้างไว้ให้ได้ถึง 60 วินาทีต่อรอบ แล้วจึงค่อยๆผ่อนลง ทำซ้ำ3รอบนะครับ ต่อไปจะปรับท่าให้ยากขึ้น โดยการรองหมอนที่เท้าและยกขาฝั่งตรงข้ามให้ลอยค้างไว้นะครับ โดยให้เกร็งที่สะโพกแล้วยกขึ้นจากเตียง พยายามทรงลำตัวไว้ให้อยู่นะครับ ถ้าไหวอาจเกร็งที่สะโพกค้างไว้ถึง 60 วินาที ทำซ้ำ3รอบเช่นกันนะครับ ท่าที่ 3 สำหรับฝึกกล้ามเนื้อหลังมัลติฟิดุส ให้ยืนวางปลายเท้าบนหมอน งอเข่าเพียงเล็กน้อยนะครับ พยายามเก็บหลังให้ตรง จากนั้นจึงโน้มลำตัวมาด้านหน้าประมาณ 45 องศา เกร็งแผ่นหลังของเราค้างไว้นะครับ ประมาณ 30 วินาทีต่อรอบ ทำซ้ำ 3-5 รอบนะครับ ท่านี้ไม่ต้องถือน้ำหนักเยอะนะครับ เพื่อฝึกให้กล้ามเนื้อเรียนรู้การทำงาน สำหรับเพื่อป้องกันการเกิด forward slipping ของแนวกระดูกสันหลังเพิ่มเติมนะครับ ท่าที่ 4 dead bug ให้นอนหงายยกขาขึ้นทีละข้าง งอเข่าไว้ประมาณ 90 องศา พยายามเกร็งที่ข้อเชิงกรานไว้นะครับ จากนั้นจึงค่อยๆเหยียดขาไปด้านหลัง แล้วดึงขากลับมาที่แนวเดิม พยายามทำสลับสองข้างเลยนะครับ เราสามารถเพิ่มความยากโดยการเหยียดแขนฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับขามาทางด้านหลังนะครับ ทำซ้ำ 10-15 ครั้งต่อรอบ ทำ3รอบนะครับ ครับ นอกจากนี้การฝึกการเคลื่อนไหวของทรวงอก หรือการยืดกล้ามเนื้อขาก็สามารถทำให้อาการเบาขึ้นได้นะครับ